สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่โจก็จะมาทำเฉลยแนวข้อสอบนะ แนวข้อสอบกพชุดที่สิบนะคะ ชดจากคาบที่แล้วนะ คาบที่แล้วก็ทำแล้วแต่ไม่มีเสียงนะ เพราะว่าลืมเปิดไมโครโฟนนะ พอดีเลย อ่ะ อันนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ในเนื้อหาก็ประกอบด้วยไวยากรณ์คำศัพท์ บทสนทนาจดหมาย แล้วก็บทความนะคะ หัวข้อละ ห้า ข้อนะคะ เกณฑ์ผ่านก็คือ สิบสาม ข้อนะ ยี่สิบหก คะแนน อ่า ก็ใช้เหมือนเดิมเลยนะคะ วิธีการฝึกก็คือเราเรียนจากคลิปไปก่อนนะ เรียนจากคลิปไปก่อน แล้วก็ฝึกทำข้อสอบซ้ำๆสัก สองสาม รอบอย่างเงี้ย โดยจับเวลาชุดละ สามสิบ นาทีนะคะ เรา เราจะเก็บไว้อีก สิบ นาที อ่า ตอนทำข้อสอบจริงเนี่ย เอาไว้ double check นะ เอาไว้ตรวจอีกครั้งหนึ่งว่า เอ๊ะ ข้อที่เราเลือกเนี่ยถูกต้องไหมนะคะ โอเคนะ อ่า แล้วก็พี่โจขออนุญาตนะคะ พี่โจขออนุญาตฝากหนังสือพี่โจนิดนึง ใครที่อ่อนภาษาอังกฤษมากๆเนี่ย ก็แนะนำใช้อังกฤษโคตรง่ายหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยโคตรง่ายสองนะคะ สำหรับใครที่ชอบเรียนแบบเร็วๆด่วนๆนะคะ ก็แนะนำเป็นเซตวิชามารนะคะ สามเล่มนี้เลย หนึ่ง สอง สาม นะคะ ในแต่ละเล่มก็เนื้อหาไม่เหมือนกัน วิชามารหนึ่งเนี่ยจะเป็นเทคนิค วิชามารสองเนี่ยจะฝึกทำโจทย์ สี่ร้อย ข้อนะคะ แล้วก็วิชามารสามเนี่ยสอนบทสนทนากับบทความนะคะ สอนบทสนทนากับบทความ โอเค เซตนี้เนาะ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเซตใหญ่ด้านบนเนี่ย ห้าเล่มนี้คือ เก้าเก้าเก้า นะคะ สอนฟรีในกลุ่มเนาะ อ่ะ ไปกันต่อเลย เดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยน อืม แป๊บหนึ่งนะคะ เปลี่ยนฉากแป๊บหนึ่งโอเค เรียบร้อย อ่ะ ข้อสอบชุดที่สิบมาแล้วนะคะ มา อ่ะ อันแรกเลยเป็น conversation นะคะ conversation ก็อันแรกถามว่า what is your favorite ที วี program ที วี โปรแกรมที่คุณชอบเนี่ย คืออะไร B ก็บอกว่า well อ่า well จุดๆๆนะคะ but the one I like best is How's It Made นะคะ ก็ อ่า ทีวีโปรแกรมที่คุณชอบเนี่ยนะ ที่คุณชื่นชอบเนี่ยคืออะไรนะคะ อันนี้ก็บอกว่า เอ่อ นะคำว่า well ก็คือ อืม ตัวที่เขาชอบที่สุดคือรายการ How's It Made นะคะ ประมาณว่า รายการเนี่ยชื่อประมาณว่าเออมันทำยังไงนะคะมันถูกทำยังไงนะคะคือมันทำมาจากอะไรมันทำยังไง How's it made? Uh, is that an international international T V program? เอ๊ะแล้วมันเป็นโปรแกรมทีวีแบบ international หรือเปล่าแบบนานาชาติหรือเปล่า B ก็บอกว่า yes it is นะ It's available in Canada ก็ก็นานาชาตินะ มัน available นะคำศัพท์น่าสนใจ available แปลว่ามันแบบมันดูได้นะคะดูได้ในแคนาดา ยุโรป ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ Southeast Asia นะคะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ and so on และเป็นต้นนะคำว่า so on ก็เป็นต้นคำศัพท์น่าสนใจก็ available นะคะ What is the T V program about? เอ๊ะแล้วนะคะทีวีโปรแกรมที่ว่านั้นอ่ะมันเกี่ยวกับอะไรนะคะ What's about What about คือเกี่ยวกับอะไรอ่า B ก็บอกว่า its name somehow describe คำศัพท์น่าสนใจ describe อธิบายเนาะอธิบาย the content which is about the process of making things like uh, lipsticks, balls, candy, toys, chocolate and so on อ่าอันนี้บอกว่าเป็นคอนเทนต์เนี่ยเกี่ยวกับ process คำศัพท์นะคำศัพท์น่าสนใจ process ขั้นตอนในการทำสิ่งต่างๆ เช่นว่าพวกลิปสติก ลูกบอล ลูกอม ของเล่น ช็อกโกแลตนะคะแล้วก็เป็นต้น A ถามอะไรนะคะ A ถามอะไร B ถึงบอกว่า almost every day after dinner เกือบทุกวันหลังจากดินเนอร์นั่นแหละ อันนี้มีบอกว่าเกือบทุกวัน แสดงว่าตรงนี้เนี่ย เราก็เดาซะว่าเอ๊ะมันน่าจะถามประมาณไหน แบบว่าดูบ่อยไหมนะคะ ดูบ่อยไหมอ่าอ่ะเราก็วงภาษาไทยไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราไว้หาคำตอบนะคะสามค่ะ เราก็ถามอะไร B ถึงบอกว่า my family watches it together อ่า ครอบครัวของฉันเนี่ยดูมันพร้อมกัน แสดงว่าดูกันกี่คนหรือเปล่านะคะดูกันกี่คนครอบครัวดูด้วยไหมนะคะ ครอบครัว F family นะดูด้วยไหมหรือประมาณนี้อ่ะถามว่าอะไร แล้วก็ใส่ใส่ไปเป็นภาษาไทยนะคะ My younger brother can't wait to turn on the T V อ่าลูกน้องชายคนเล็กของฉันเนี่ยแบบว่าทนไม่ไหวละที่จะแบบต้องเปิดทีวี What channel is on it นะ Is it on อ่ามันคือมันมันเป็นช่องไหนนะ B บอกว่า a very common one นะช่องช่องวันนั่นแหละนะ which focuses on popular นะสี่อะไร โฟกัสก็คือแบบพุ่งเล็งนะคะหรือว่ามุ่งไปยังช่องดังๆ on popular science ที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ technology and history และประวัติศาสตร์ คือช่องวันเนี่ยมันก็โฟกัสในใน ในในในวิทยาศาสตร์ที่มันดังๆ เทคโนโลยีที่มันดังๆ history ที่มัน popular มีชื่อเสียง A ถามต่อนะคะ Why do you like that T V program? เอ๊ะ แล้วทำไมคุณถึงชอบทีวีโปรแกรมนี้ล่ะ I love learning how thing how new things, especially about how everything is produced. ฉันชอบเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะว่า โดยเฉพาะสิ่งต่างๆ เนี่ย เอ๊ะ มันถูกสร้างมายังไง อันนี้อยู่ในรูปของ บี วี สาม นะ บี วี สาม วี สาม ก็คือ ed ในรูปนี้ be ก็คือ is คือแปลว่าถูกสร้าง I would love to run a business about handmade cosmetic. ฉันเนี่ยปรารถนาที่จะ run a business run a business ไม่ได้แปลว่าวิ่งธุรกิจนะจ๊ะ run a business เนี่ยแปลว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าแบบเสริมความงามที่ handmade ที่ทำเอง ห้า ถามอะไร B จึงตอบว่า I know more about the world around me. ฉันรู้เกี่ยวกับสิ่งรอบตัวมากขึ้นนะคะ อันนี้อาจจะถามว่า เอ้ย คุณ คุณได้อะไรบ้าง คุณได้อะไรจาก จากทีวีโปรแกรมนี้นะคะ คุณได้อะไรจากทีวีโปรแกรม สมมุตินะ พี่โจก็ใส่เสียไปนะ คิดว่ามันจะเป็นคำถามอะไรก็ใส่ใส่ไป It also support me in my career path to make my dream come true นะคะ come true อ่ะมันก็นะทำให้แบบเรารู้สิ่งรอบตัวเรามากขึ้น อ่าแล้วก็มัน support นะคะ support support อาชีพของเรานะคะ support อาชีพของเรา แล้วก็มันทำให้ความฝันของเราเนี่ยเป็นจริง Who is the target audience? และใครเป็นผู้ฟังใครเป็นท่านผู้ชมเนาะตามเป้าหมาย Target คือเป้าหมาย audience ก็คือผู้ชมนะคะ ต่อไปค่ะ It's particularly aims at families and younger audience. ก็เป้าหมายเนี่ยเนาะก็จะเป็นแบบจะเป็นแบบอ่า aim แปลว่าเป้าหมายนะคะเป้าหมายเป้าหมาย particularly ก็คือเป้าหมายพิเศษเป้าหมายเนี่ยก็จะเล็งไปที่ family ครอบครัวแล้วก็ผู้ฟังที่มันเป็นวัยรุ่น A Would you recommend that T V program to your friend? นะคะคำศัพท์ใหม่น่าสนใจคือคำว่า recommend recommend แปลว่าแนะนำคุณจะแนะนำทีวีโปรแกรมนี้ไปให้คุณเพื่อนๆคุณไหม บอกว่า บอกว่า yes แน่นอน of course นะคะ they would be crazy about the program I bet นะคะก็แน่นอนเดี๋ยวเพื่อนของเราเนี่ยก็มันจะแบบเออจะแบบจะคลั่ง จะคลั่งแบบว่าจะคงจะชื่นชอบมากอะโปรแกรมเหล่านี้ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะคะ I bet ฉันพนันได้เลยอ่ะอันนี้นะก็ uh I watch a lot นะคะ I watch a lot อันนี้บอกว่า uh, what is your favorite T V program B ก็บอกว่า well I watch a lot นะคะนี่ก็คือข้อหนึ่งฉันดูเยอะมากเลย หมายถึงว่าดูหลายช่องแต่นะแต่ว่าช่องที่ว่าดีที่สุดก็คือ How It's Made นะคะข้อที่สอง Please use conversation above นะคะ อันนี้ก็คือดูว่าบ่อยแค่ไหนนะคะ คุณดูทีวีบ่อยแค่ไหน How often do you see that T V program คุณดูทีวีโปรแกรมเนี่ยบ่อยไหมนะคะสาม How who watch that program with you Who ใครดูทีวีโปรแกรมนี้กับคุณบ้าง ก็เมื่อกี้เขาตอบเป็นครอบครัวนะคะ ก็ตอบ สี่ สี่ค่ะอ่าสี่นี้ก็อ่าก็ช่องที่มันเป็น a very common one ช่องที่มันดังๆช่องหนึ่งนั่นแหละ Discovery Channel นะคะ ก็เป็น Discovery Channel ก็คือเป็น Channel ที่มันแบบผจญภัยเนาะอ่า อันนี้ก็เป็นอ่าดราม่าตัดทิ้งเลย มันไม่ดราม่าเนาะ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรด้านหลัง เขาบอกเป็นวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี แล้วก็ history ใช่ไหม action ก็ตัดทิ้ง สปอร์ตก็ตัดตัดทิ้ง เหลือการค้นพบ channel ที่มันแบบเป็นการค้นพบสิ่งใหม่ๆ นะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ก็ how does that T V program change you อันนี้ก็บอกว่า เอ๊ะ แล้วทีวีโปรแกรมเนี่ยเปลี่ยนคุณไปยังไงบ้างนะคะ เขาก็บอกว่าทำให้เขาเนี่ย um, know more about the world around me ก็คือทำให้รู้สิ่งรอบตัวมากขึ้นใช่ไหม แล้วก็เขาเนี่ยสามารถ support เกี่ยวกับ career path ของเขา สามารถสนับสนุนนะคะในเรื่องของ career path ของเขาได้นะคะอ่ะอันนี้ก็ข้อนี้เนาะอ่ะเอาไปตอนที่หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะพยายามทำหลายๆตอนสักนิดนึงนะคะ จะได้ไม่เบื่อนะ โอเค